การพัฒนาคนเนี่ยหลายๆคนบอกว่าเป็นเรื่องพื้นฐานที่ใครก็เข้าใจกันอยู่แล้วล่ะ แต่จริงๆ งานที่เราคิดว่าเป็นงานง่ายๆเนี่ยมันมีการใช้คำหรือว่ามีเทอมที่มีความเข้าใจที่มันแตกต่างกันมากที่สุดงานหนึ่งในกระบวนการ เอช อาร์ สวัสดีครับ TASpoints นะครับ รายการที่คุณจะใช้เวลา ห้า นาทีในระหว่างการเดินทางหรือในช่วงว่างของวัน เพื่อจะเปิดมุมมองเรื่องของการบริหารคนบริหารองค์กรให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นได้ยังไงนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของการพัฒนาคนนะฮะซึ่งดูเหมือนว่าการพัฒนาคนเนี่ยหลายๆคนบอกว่าเป็นเรื่องพื้นฐานที่ใครก็เข้าใจกันอยู่แล้วล่ะ แล้วถ้าเราคุยกับ เอช อาร์ เอง เอช อาร์ ก็จะบอกว่างานพัฒนาเนี่ยเป็นงานที่มีความเครียดน้อยที่สุด เพราะว่ามันเป็นงานให้คุณพนักงาน แต่จริงๆ งานที่เราคิดว่าเป็นงานง่ายๆเนี่ยมันมีการใช้คำหรือว่ามีเทอมที่มีความเข้าใจที่มันแตกต่างกันมากที่สุดงานหนึ่งในกระบวนการ เอช อาร์ อย่างเช่นคำว่า learning training development เนี่ยสามคำนี้มันคือถ้าพูดไปคนก็เข้าใจ แต่จริงๆมันมีนัยยะที่มันต่างกันในทางศัพท์ความหมายของมัน หรืออย่างเช่นคำว่า facilitator moderator trainer จริงๆมันก็จะมีเทคนิคที่ต่างกัน แต่ว่าคนก็เข้าใจได้ หรืออย่างคำว่า blended learning หรือว่าเป็น computer based training หรือจะเป็นคำว่า hybrid หรือจะเป็น flip classroom พวกนี้มันเป็นคำที่เข้าใจได้ก็คือการผสมผสานวิธีการเทรน แต่มีอยู่สองคำที่มันมีความหมายแตกต่างกันและเราไม่ควรจะเข้าใจว่ามันเป็นคำเดียวกัน ก็คือ effective in-role development การพัฒนาเพื่อให้สามารถทำงานในตำแหน่งงานปัจจุบันให้ได้ กับ transitionaldevelopment ก็คือการพัฒนาเพื่อเตรียมตัวของเราไปสู่ next position สองคำนี้มันมีความหมายแตกต่างกันอย่างชัดเจน กลุ่มเป้าหมายแตกต่างกันอย่างชัดเจน วิธีการในการที่จะพัฒนาแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะฮะความเข้าใจง่ายๆใน effective in role เนี่ยให้เข้าใจเหมือนกับเราไปหาคุณหมอ คุณหมอจะ prescribe ยาให้ตามอาการที่เราจะเจอ ถ้าเราต้องการทำงานใน หนึ่ง ปีให้ได้ประสบความสำเร็จ เรามีเป้า เค พี ไอ ว่าเราต้องทำอะไร เพื่อให้สามารถทำงานนั้นได้สำเร็จ เราต้องมีทักษะหรือเราต้องมีความสามารถอะไรบ้าง เราก็เอาไปทำแผนในการพัฒนา ซึ่งเราจะเรียกกันเป็นเทอมที่เข้าใจกันง่ายๆว่า ไอ ดี พี หนึ่ง ปีสำหรับคน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกอันหนึ่งก็คือ transitionaldevelopment อันนี้ให้นึกถึงการที่เรากำลังจะเข้าไปในป่าหรือเข้าไปในโลกที่เราไม่เคยเจอมาก่อน เรายังไม่รู้ว่าจะต้องเจออะไร แต่ถ้าเราคาดเดาได้ว่ามันมีความเสี่ยงที่จะเจออะไรในระหว่างการเดินทางบ้าง แล้วเราเตรียมตัวให้มันมีความพร้อมที่สุด เวลาที่ไปเจอสถานการณ์เหล่านั้น เราก็จะอยู่รอด แล้วเราสามารถจะใช้ชีวิตในสถานการณ์ที่เราไม่รู้ว่าเราไม่เคยเจอมาก่อนได้ยังไง คือการเตรียมความพร้อมให้เราสามารถทำงานเมื่อโอกาสมาถึงในตำแหน่งที่เขามอบหมายหรือได้รับการโปรโมทให้อยู่ได้ แล้วก็ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ การพัฒนาที่มีประสิทธิภาพดีที่สุดก็คือ actionlearning actionlearning มันคือการลงไปทำงานในสถานการณ์จริง ทีนี้ไอ้ effective in role เนี่ยมันมี role ให้เราทำอยู่แล้ว มันมี role ให้เราสามารถ apply skill ได้อยู่แล้ว ดังนั้น Effective in role มันจึงง่ายกว่า เนื่องจากเราสามารถทำ on the job training ทำ actionlearning ได้ แต่ตัว transitional development เนี่ยเรากำลังเรียนเพื่อสมมุติว่าถ้าเราไปเจอสถานการณ์เราจะทำสิ่งเหล่านั้นได้ยังไง transitional development จึงต้องใช้ทรัพยากรมากกว่า ต้องการ commitment จาก management จากเพื่อนร่วมงานจากหัวหน้างานมากกว่า ที่สำคัญก็คือว่าเจ้าตัวจะต้องมีความเหน็ดเหนื่อย จะต้องทุ่มเทเพื่อจะพัฒนาในสิ่งนี้มากกว่า ความสำคัญของมันจึงอยู่ที่เราเลือกคนได้ถูกหรือเปล่า ถ้าเราเลือกไม่ถูกคนอันที่หนึ่ง investment ของเราจะเสียเปล่า อย่างที่บอกมันเป็น investment ที่สูงนะฮะ อย่างเช่น เราจะส่งใครไปเรียน business school เราจะมีคนคนหนึ่งมี one on one coach หรือเราจะมีคนหนึ่งให้เขาไปทำโปรเจกต์ซึ่งมันมีความเสี่ยง มีผลกระทบต่อองค์กรสูง ถ้ามันเกิดความเสียหายขึ้น กระบวนการในการคัดเลือกจึงมีความสำคัญ Development ทั้งสองประเภทเนี่ย ถ้าเราพูดถึงความเชื่อมโยงกับกระบวนการ เอช อาร์ มันต้องเชื่อมโยงกับระบบ performance management แน่ๆ มันคือเนื้อเดียวกัน เพราะว่ามันคือเรื่องที่จะทำให้เกิด journey เดียวกัน มันคือ one journey ดังนั้นเราต้องพยายามดีไซน์ให้มัน blend กัน ในส่วนของ transitional development มันจะแตกต่างจาก effective in role นิดหนึ่งก็เพราะว่ามันจะต้องไปลิงก์กับเรื่องของ เอ่อ succession มันต้องไปลิงก์กับเรื่องของ career dialogue มันจะต้องไปลิงก์กับเรื่องของ mobility การหมุนคน เรื่องของการหาโอกาสในการพัฒนา อย่างที่เราคุยกันถึงว่า transitional development เนี่ย หัวใจสำคัญของมันไม่ได้อยู่ที่การดีไซน์ activity ในการพัฒนา แต่หัวใจสำคัญของมันก็คือว่าเราเลือกคนได้ถูกหรือเปล่า มันไม่ได้มีตัวเลขที่จำเป็นจะต้องแบ่งสัดส่วนเป๊ะๆ แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าในการทำงาน succession plan เราเชื่อว่าคนในองค์กรเนี่ยไม่ได้มีความสามารถหรือมีศักยภาพที่เติบโตได้ทุกคน เราเชื่อว่าน่าจะมีสักประมาณหนึ่งในสามที่มีศักยภาพจะเติบโตไปได้ มีต้นทุนมาที่เราสามารถเตรียมความพร้อมหรือว่าติดอาวุธให้เขาก็จะสามารถเติบโตไปได้ ดังนั้นกระบวนการในการระบุว่า who is the thirty percent potential เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญสอดคล้องกับเรื่องของ transitional development นะครับ ซึ่งองค์กรจะต้องมีการดีไซน์ระบบให้มันสอดคล้องกันในทุกส่วน